ค่ะ มาเลี้ยงน้ำเพชรน้ำกันเนาะค่ะ <laughs> มาดูน้ำเพชรเนาะค่ะ น้ำเพชรน้ำเพชร ตองเอ้ยอย่าย่างหลายให้ลูกกินนมแน่ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ คือ ทุ่งนากว้างใหญ่นะคะ บุญโชคนะคะนี่บุญโชค สาวดอยบ่รู้เด้นี่ <laughs> สาวดอยบ่ได้เบิ่งหน้ากล้องหมุนเอา โชคไหมคะ ธรรมชาติสวยงามนะคะพี่น้อง เห็นไหม ลมเย็นสบายนะคะ ลมเย็นนะคะ โชคน้อยแล้ว โชคน้อยหันมาแล้ว หันมา คุณโชคน้อยนะคะ ธรรมชาติสวยงามนะลูกเนาะ โชคน้อยนะ โชคน้อยเนี่ยนี่บุญโชคเดี๋ยวบุญโชคสิน้อยใจเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นมีน้องแล้วนะคะเดี๋ยวสิหาว่าบ่สนใจเพิ่นเข้าไปจับเพิ่นจักหน่อย จะเอากล้องไปใส่ตั้งหน้านะคะ โชคนะคะ แซ่บบ่ลูก โชคน้อยโชคมา ว่าให้จับอีก เพิ่นกำลังกินหญ้าเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้เราจับ <laughs> โชคกำลังกินหญ้า วันนี้อากาศดีเด้อค่ะ อากาศดีนะคะ อากาศดีเนาะค่ะธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะ อากาศดีเนาะค่ะนี่ ใบตองนี้ไม่อยู่นิ่งเลย ตองเอ้ย คือบ่พาลูกอยู่นิ่งๆเนี่ย นะคะ มาดูน้ำเพชรนะคะ นี่น้ำเพชรน้อย น้ำเพชรน้อย ดมหญ้าแล้วบ่ลูก <laughs> เพชรน้อยกับแม่ใบตองนะคะ กินหญ้าเพชรน้อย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  บ่ให้จับเพราะปานใดมัน แล้วแต่อารมณ์เด้อค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ท้องทุ่งนานะคะ นี่ล่ะค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติสวยงามนะคะ น้ำเพชร บ้านนอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ก็คือธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะ ท้องทุ่งเนาะค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ อยู่กับงัวกับควายเนาะค่ะนะคะ บุญโชคก็กินหญ้าเก่งๆเด้อค่ะ บุญโชคกินหญ้าเก่งเด้อค่ะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาภาพสวยๆเนาะค่ะ บุญโชคนะคะ กับน้องน้ำเพชรนะคะ เอาภาพงามๆด้วยค่ะ สิไปหาน้องแล้วค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ